ไปไปไปตรงนู้นไปไปร่มไป ไปร่มมาวิ่งมาอยู่ทางนี้แล้วไปลูกไปไปไป อือทางนู้นมันรกเลยอยู่ไม่ได้แล้วเลยทางนู้นนะ นู้นหญ้ามันท่วมหมดแล้วไปนู้นเลยไปนู้นเลยเข้าไปนู้น ไปนู้นอีกไปอีกไปอีก ไปไกลๆเข้า เนี่ยเขามียาฉีดทั้งนั้นเลยเนี่ยอย่าออกมาทางนี้นะมาเลียขวดยาเขาเข้าละตายเลย อย่าไปกินขวดยาเขานะ ไปไปอีกไปอีกไปอีกไปใกล้ๆบ้านนู่นเนาะ ทางเขาเนาะ ไปอีกลูกไปไปอีกไป น้ำหมดยังอ่ะ ฮะ น้ำหมดยัง วิ่งออกมาทางนี้ใครบอกให้มาทางเนี้ย ใครบอกให้มาทางนี้วะ ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้เลย ทางอะไรวะ สะอีกสะอ้อย <laughs> มันจะอีกสะอ้อย มันจะอีกสะอ้อยไปกินทางนู้นไม่กินทางไร่เขาหรอก อะไรอยู่นู่นนะไอ้ข้าวหรืออะไรอยู่นู่นนะ ไอ้ข้าวหรือไข่อยู่ท้ายไร่นู่นนะ มาลงมาทางนี้มาทางนี้มาทางบ้านนู่นนี่มาทางบ้านนู่นนี่อ่ะ เลยกินทางบ้านเขา กินข้าวลูกกินข้าว ฝนมาแล้วกินข้าวลูก เดี๋ยวน้ำฝนล้นใส่ข้าว ไอ้ข้าวหรือไข่อยู่ปลายทางหรือทุ่งยาง ไอ้ข้าวมันอยู่กับนู่นหรือเปล่าเนี่ย แม่ไม่ได้ข้าวมาเพื่อมันนะจะไปเจอกองขยะอีกแล้วมั้งเนี่ย อืมพร้อมเลยลูกกู เอวคอดเลยกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวกินข้าว อือหือกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว โอ้ยแม่จับมั้งเหอะโอ้โหเลี้ยงมาไม่เคยให้จับเลยเนี่ย กินข้าว หิว ให้แม่จับมั้ง ข้าวไม่อยู่ด้วยเลยเหรอ ข้าวนี่มันจริงๆเลยว่าทิ้งจ้อยไปได้ไงวะ ฝนก็จะตกมืดตึ๊บตื้อ กินข้าวลูกเดี๋ยวฝนเปียก ข้ามทางมาทางนี้ ทางนู้นมันรกแล้วเหรอไปไม่ได้แล้วเหรอ หนูจะไปกินขวดยาฉีด ผักเขาเนอะ เยอะแยะเลยผัก ผักชีลาวผักชีไทย อิ่มป่ะ หืมอิ่มป่ะลูก อืมอะไรเขาดงพริกหรือดงอะไร หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลย นะ หมดเกลี้ยงเลย โดนไหมเนี่ยมันบอกว่ามีพายุเนี่ย พอแล้วลูกหมดแล้วมันหมดแล้ว นี่มา เออแม่จับหน่อยมาให้แม่จับหน่อย แม่จับสิ แม่จับหน่อย อือหือไม่เคยให้จับกันเลยตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย กลัวอะไรไม่รู้อ่ะให้แต่อัน ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปบ้านแล้วนะ พุ่นมาแล้ว พุ่นมาแล้ว